สหกรณ์จังหวัดปทุมธานีจัดงานสินค้าสหกรณ์ไทยปลอดภัยได้มาตรฐานครั้งที่สองบริษัทฟูจิโพลีประเทศไทยจำกัดร่วมโครงการโรงงานสีขาวจัดกิจกรรมป้องกันและรณรงค์ยาเสพติดในโรงงานทีมงานน้ำมันคลายทุกข์ลงพื้นที่ตรวจสอบถนนเลียบคลองแปดตำบลบึงชำอ้อภายหลังถนนได้รับความเสียหายจากรถบรรทุกดินเถื่อนหลังจากที่อบต.อำเภอและตำรวจเอาไม่อยู่
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง โฟร์ ดับเบิลยู Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว สี่ ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง แอล ซี เคเบิลทีวีศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ยี่สิบสี่และท่านผู้ฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ทุกท่านนะครับเริ่มต้นกันที่ข่าวสำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานีจัดงานสินค้าสหกรณ์ไทยปลอดภัยและมาตรฐานครั้งที่สองครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดปทุมธานีตั้งอยู่ที่ถนนพหลโยธินขาเข้ากรุงเทพก่อนถึงตลาดไทยนะครับได้จัดให้มีงานสินค้าสหกรณ์ไทยปลอดภัยและมาตรฐานครั้งที่สองขึ้นวัตถุประสงค์ก็เพื่อที่จะนำสินค้าของทางสหกรณ์ต่างๆนะครับมาจำหน่ายให้กับพี่น้องประชาชนในราคาถูกรวมไปถึงการส่งเสริมกิจการของทางสหกรณ์ของกลุ่มสหกรณ์ต่างๆผู้สื่อข่าวรายงานครับจากการสำรวจของทางทีมงานผู้สื่อข่าวนะครับก็พบว่ามีร้านค้าจากกลุ่มสหกรณ์ต่างๆมาออกร้านค้าและออกบูธจำหน่ายสินค้าเป็นจำนวนร่วมกว่าหนึ่งร้อยร้านเลยทีเดียวโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสินค้าส่วนใหญ่ที่นำมาจะเป็นสินค้าประเภทอุปโภคและบริโภคจากกลุ่มสหกรณ์ต่างๆทั้งในจังหวัดปทุมธานีและต่างจังหวัดเช่นสินค้าซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรนะครับรวมถึงสินค้าจากกระบวนการถนอมอาหาร สอง ผลิตภัณฑ์จากสมุนไพรด้านสุขภาพและความงามประเภทต่างๆ สาม ผลิตภัณฑ์จากหนังสัตว์นะครับไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเข็มขัดนะครับ สี่ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปหรือเป็นเสื้อผ้าที่ผลิตจากผ้าพื้นเมืองรวมไปถึงฝีมือของกลุ่มพี่น้องเกษตรกรนะครับ ห้า สินค้าประเภทเครื่องจักสานไม่ว่าจะเป็นฝาชีครอบอาหารกระติบข้าวรวมไปถึงผลิตภัณฑ์เครื่องจักสานที่ใช้ในครัวเรือน หก พันไม้ต่างๆรวมไปถึงไม้มงคลและไม้ทางการเกษตรเพื่อเศรษฐกิจนะครับ เจ็ด ผักปลอดสารพิษซึ่งมาจำหน่ายในราคาถูกลดต้นทุนค่าขนส่งนะครับ เจ็ด ไข่ไก่ซึ่งนำมาจำหน่ายในงานมีราคาถูกกว่าท้องตลาด แปด สินค้าประเภทเฟอร์นิเจอร์ไม้สักตู้โต๊ะเตียงโต๊ะเครื่องแป้งและมีสินค้าประเภทอื่นๆที่นำมาจำหน่ายในงานนี้ซึ่งการจัดงานนี้เริ่มต้นวันที่สี่ถึงหกมิถุนายนนะครับท่านผู้ชมสามารถที่จะไปเที่ยวชมดูงานและซื้อสินค้าได้ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและในช่วงเย็นของวันที่สี่นี้นะครับทางท่านดรจุมพลสงวนศิลป์อธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดร่วมกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีท่านพงศธรสัจจะชลพันธ์นะครับสหกรณ์ก้าวไกลถ้าพวกเราร่วมแรงร่วมใจกันไปช่วยสนับสนุนสินค้าของทางสหกรณ์นะครับข่าวต่อไปเป็นข่าวเกี่ยวกับบริษัทฟูจิโพลีนะครับทำการจัดกิจกรรมเพื่อป้องกันยาเสพติดในโรงงานครับ ผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่าที่บริษัทฟูจิโพลีนะครับประเทศไทยจำกัดตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบห้าทับแปด หมู่ที่ สิบสาม ตำบลคลองหนึ่ง อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานีนะครับในนิคมอุตสาหกรรมนวนครได้จัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในโรงงานให้กับพนักงานนะครับตามที่ทางบริษัทได้เข้าร่วมโครงการโรงงานสีขาว โดยมีการเชิญเจ้าหน้าที่ตำรวจจากทางสถานีตำรวจภูธรอำเภอคลองหลวงนะครับไปทำการบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพิษภัยของยาเสพติดรวมไปถึงมีการตรวจปัสสาวะของพนักงานของทางบริษัททั้งหมดนะครับทั้งกะเช้าและกะดึกร่วมสามร้อยคนเพื่อเป็นการสำรวจข้อมูลนำส่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเป็นการป้องปรามพนักงานของทางบริษัทไม่ให้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดซึ่งถ้าหากพบนะครับว่ามีพนักงานที่มีปัสสาวะสีม่วงหรือสงสัยว่ามีส่วนพัวพันกับยาเสพติดก็จะหาทางช่วยเหลือและให้คำแนะนำในการไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกอันหนึ่งการตรวจสอบปัสสาวะในครั้งนี้เป็นการตรวจสอบเบื้องต้นเพียงเท่านั้นก็ขอชื่นชมนะครับบริษัทฟูจิโพลีจำกัดนะครับที่ความสำคัญกับปัญหายาเสพติดซึ่งในขณะนี้ระบาดไปทุกๆแห่งแล้ว ต่อไปพบกับช่วงน้ำมันคลายทุกข์ครับ
สวัสดีครับวันนี้ทีมงานน้ำหมานแคทุกอยู่ที่บริเวณถนนเลียบคลองแปดฝั่งตะวันตก หมู่สี่ถึงหมู่หกตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีกับความเดือดร้อนของชาวบ้านเรื่องถนนพัง ทีมงานน้ำหมานคลายทุกข์ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณถนนเลียบคลองแปดฝั่งตะวันตกหมู่ที่สี่ ห้าและหกตำบลบึงชำอ้ออำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีพบถนนบริเวณดังกล่าวพังตลอดแนวเส้นทางเนื่องจากมีรถบรรทุกดินใช้เป็นเส้นทางขนส่งชาวบ้านเคยร้องเรียนกับสื่อจนเลิกวิ่งมาแล้วและทางองค์การบริหารส่วนตำบลสัญญากับชาวบ้านไว้ว่าจะทำการสร้างถนนให้เช่นเดียวกับถนนเลียบคลองฝั่งตะวันออกถึงวันนี้ก็ยังไม่มีวี่แววแถมยังพบรถบรรทุกดินกลับมาวิ่งสร้างความเดือดร้อนให้หนักขึ้นไปอีกท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบึงชำอ้อสัญญาครั้งก่อนลืมแล้วหรือครับไม่ได้รับความเป็นธรรมมีเรื่องร้องเรียนแจ้งน้ำมันคลายทุกข์ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หก เก้านะครับ
และทั้งหมดนี้คือช่วงเวลาข่าวท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีทาง แอล ซี Cable ที วี ศูนย์ข่าวรังสิตช่องที่ ยี่สิบสี่ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและรับฟังนะครับวันนี้ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ ด้วยสำนักงานป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาตินะครับประสงค์จะรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างตามสัญญาจ้างตำแหน่งพนักงานขับรถสำนักงานปปชนะครับประจำจังหวัดปทุมธานีฉะนั้นอาศัยอำนาจตามระเบียบคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติว่าด้วยลูกจ้างสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และแก้ไขเพิ่มเติมนะครับจึงประกาศรับสมัครบุคคลเพื่อคัดเลือกเป็นลูกจ้างตามสัญญาจ้างโดยมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ตำแหน่งที่จะจ้างค่าตอบแทนรายเดือนและระยะการจ้าง หนึ่งจุดหนึ่ง ตำแหน่งที่จะจ้างตำแหน่งพนักงานขับรถสำนักงานปปชประจำจังหวัดปทุมธานีจำนวนหนึ่งอัตรา หนึ่งจุดสอง ค่าตอบแทน แปดพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเงินเพิ่มการครองชีพชั่วคราว หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่าครองชีพเหมาจ่าย สามพันห้าร้อย บาทซึ่งจะได้รับเมื่อผ่านการปฏิบัติงานไปแล้วหกเดือน หนึ่งจุดสาม ระยะการจ้างตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กรณีผ่านการประเมินการปฏิบัติงานของสำนักงานปปชมีเหตุผลและความจำเป็นอาจพิจารณาต่อสัญญาในปีงบประมาณต่อไป สอง คุณสมบัติทั่วไปของบุคคลที่จะทำการสมัครดังนี้ หนึ่ง มีสัญชาติไทย สอง มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์แต่ไม่เกิน หกสิบ ปีบริบูรณ์ สาม ไม่เป็นกรรมการหรือเจ้าพนักงานพรรคการเมือง สี่ ไม่เป็นบุคคลล้มละลาย ห้า ไม่เป็นผู้ที่มีความประพฤติเสื่อมเสียบกพร่องในศีลธรรมอันดี หก ไม่เป็นคนไร้ความสามารถหรือสติฟั่นเฟือนไม่สมประกอบหรือมีกายหรือมีจิตใจไม่เหมาะสมที่จะปฏิบัติหน้าที่
ไม่ได้รับความเป็นธรรม มีเรื่องร้องเรียน แจ้งน้ำมันคลายทุกข์ ศูนย์ แปด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า หก หก เก้า นะครับ